สวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายสุภูสุขคนครับพี่น้อง วันนี้ก็โตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันเลยนะนัดน้องคอปเตอร์ไปหนุ่มน้อยหมอลำขอข้าว นัดมาพอดีมากขอนแก่นมื่อนี้มาไทย MV ก็ได้ว่างั้นหนูมาหาพ่อที่ขอนแก่น แล้วก็เดี๋ยวไปนอนบ้านพ่อสักคืนสองคืน แล้วก็ไปคุยเรื่องงานเรื่อง ต่างๆ ในการใช้ ชีวิตที่จะเข้าโตเกียวมิวสิกจะวางแผนการทำงานแบบไหน ก็เลยนัดนางมาพี่น้อง แต่ว่า ให้นางนั่งรถทัวร์มา รถโดยสาร เพราะน่าจะไม่ใช่ทัวร์สวนน่าจะเป็นรถตู้ที่ว่ามันมาจากศรีธาตุเนาะก็มาลงเซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ กาสิผ้านั่งไปเบิงนึ่งแหละ ปรับเรื่องการแต่งตัวด้วย วันนี้พาปรับแต่งตัวอีกแล้ว เกือบเสื้อผ้าหนาแพร่แล้วเมื่อแรกกาสิพาไปเข้าบ้าน ขอนแก่นนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็ ช่วงนี้ก็พักเบรกเที่ยงเขาไทยบียูก็เลยว่าพอดีละ มารับคอปเตอร์นะครับ ผมมาลำขอข้าว FC หลายคนคงจะรอว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวน้องในเรื่องของการทำเพลง ในเรื่องของอะไรต่างๆ ถึงบอคิวถึงแน่นอนพี่น้องแต่ว่ากะอาจจะเป็นใครเป็นตอนนิดนึงพี่น้องเพราะตอนนี้คือโตเกียวมิวสิกบ่ได้มีแค่หนึ่งคนหรือสองคน ตอนนี้มี ปาไปแล้วเกือบจะเป็นโหลแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทำการบ้านนิดนึงว่า แต่ละคนโจทย์เป็นอย่างไร แต่ละคนโจทย์เป็นยังไงไปเดี๋ยวห้ายางไป หาน้องคอปเตอร์กันยามาส่งตัวยาเพิ่นมาส่งอยู่อั่นขอนแก่นแล้วก็ยาก็สิกลับ เพราะว่าบ่รู้ว่าเนาะอาจจะอยู่คืนสองคืนก็บ่รู้นะปัญหายามีธุระธุรังหยังกะยาเพิ่นกลับบ้าน มาส่งทิมไว้ มาส่งใส่อัน บ้านพัก อันมันเท่าออกนี่เหรอมันใช่ไหมนี่มันอยู่ชั้นสองมาเลย
ใช่ใช่ใช่
ชั้นอะไร มันไม่ใช่ดิ
ชั้นหนึ่งเนี่ย
ชั้นหนึ่งอ๋อเหรอ
ใช่เดินตรงไปเลย
อืม อันนี้มันก็เป็นอันนี้ อ๋อ มันต้องเข้าร้านนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ทางเข้ามันต้องเจออันนี้บอก มันต้องเจอร้านไอ้ยูนิโคบอก
ประมาณนั้นครับ
ใช่แล้วประตูมันเป็นประมาณอยู่ คนมา
นี่ทางยนต์เนี่ย
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> มาเดือนแล้ววะแม่ขอผมนะลูก
ชั่วโมงประมาณชั่วโมงนึงนี่แหละ
โม่นึงบอกขอบคุณหน้าไปเนี่ย
ว่าดี เขาเที่ยงท่าน มีขนมด้วยเขาแบบมีขนม
โอ้วันนี้ คุณย่ามาส่งหลาน มาเสียนางเขาเดียวต้องเลยประกาศมาดอกตี
มันแบบบ่เคยมาจักเที่ย
โอเคมาตี
บ่ บ่เคยมาจักเที่ยมาผู้เดียว
โอ้มาทำงานตลอด
จ้ะมาทำงานมาแล้วมาบ้าน
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะพา ไปปรับโฉมเรื่องการแต่งตัวก่อนที่จะไปออกสู่โซเชียลมีเดียแล้วก็เข้าโตเกียวมิวสิกก็ต้องเป๊ะเข้าโตเกียวมิวสิกต้องเป๊ะในเรื่องของการแต่งตัวในเรื่องของการ โอ้ยทุกอย่างมันต้องเป๊ะพี่น้องมันสิมาบ่ได้
ขอบคุณค่ะ
ครับผม รอด่วนมั้
แป๊บเดียวครับ
แป๊บเดียวใช่ไหมลูก
ก็มอง
ชั่วโมงหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปตะลุยกันในห้างแล้วก็คืนนี้นอนไม่รู้ว่านอนกี่คืนแต่เบื้องต้นก็คืน2 คืนนี่แหละพี่ย่า
ค่ะค่ะว่าเป็นยังค่ะ
ไม่แน่อาจจะแวะส่ง
อันแม่ก็กลับก่อนเพราะว่าแม่บ่เข้าไปนั่ง
นะครับผม
แม่บ่ยาก
ครับเดี๋ยว
ครับที่จังได๋ก็ฝากให้ทำลูกดูแลบ่เป็นหยัง เมื่อใดเมื่อนั้นเมื่อนั้นล่ะเพราะว่า
ดูแลเลยบอกมาขึ้นเด้อเอาไปเลยบอกขึ้นเด้อ
เอาไปเลย เอาไปเลย
เอาไปเลยว่าสั่นว่าหรือตัวแท้
เอาไปเลย
เอาไปเลยเด้อบอกมาขึ้นเด้อเพราะว่า เอาไปเลยไปเลย
อยู่เฮียนเพราะว่าอยู่เฮียนไม่
เดี๋ยวจะกันไม่ต้องว่างนี่จัดการไม่เลี้ยว
จัดการเลย
ซ้ำ ผีไม่เลี้ยวพี่น้องซ้ำผีน้ำสอนอ่ะพอได้ตามใจเด้อยู่นี่นะ สอนให้เป๊ะสอนให้เป็นคนเนาะพี่ยาเนาะ
อยากขอบคุณหลายๆ
สอนคนเหมือนคนจริงต้อง
ขอโทษ
เนาะเขาใหญ่มากเลยเขาก็สอนแต่ละพี่น้องโอ้ทิมไปแล้วพี่น้อง ปาไปแล้ว เรื่องนี้กะ เกือบทรงเสื้อแต่ว่าเสื้อที่เห็นใส่บ่อยมากชอบบ้างเลยเหรอ ชอบเสื้อแนวนี้เหรอ
หลวงพ่อพระครูสิ
อ๋อหลวงพ่อผู้ซื้อให้ก็ได้ใส่ตลอด เพราะว่านั่งสีมากใส่เสื้อตัวนี้เอาวันที่มาหาพ่อที่หลังตู้ไม่ใช่เสื้อตัวไหนวะ
เสื้อตัวนี้
ตัวนี้ใช่ไหมมือว่าถ่ายคลิปมือแรกกับเสื้อตัวนี้พี่น้องวันนี้มือนี่กับตัวนี้ไงแล้วก็เลยถามว่าก็เป็นแต่มักเสื้อตัวนี้แท้ โอเค ถ่ายรูปครับแม่มาเลยครับแม่มา ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ปรับโฉมตัวละพี่น้อง ปรับโฉมศิลปินโตเกียวมิวสิก เดี๋ยวหา ก็คือต้องปรับโฉมบุคลิกด้วยเป็นหน้าเป็นตาให้ศิลปินค่ายมันไม่ อันนี้ก็ดีอยู่แต่ว่ากับง่ามแบบว่าไปนั่นไปนี่พี่น้องเนาะ ศิลปินโตเกียวมิวสิกนั่งเครื่องผมได้เข้าห้างผมได้บริษัทยัง ข้างนอกเลย แต่ว่าย่ำขึ้นแล้วตัวขึ้นอยู่บริษัทนั้นนะพี่น้อง นี่เห็นบ่เนี่ยเขาเซี่ยวอยู่นี่ มองมันเซี่ยวเลยมัน ไม่เวลาเคลื่อนที่หนึ่งอะสำคัญเสื้อคอเต่ามันต้องมีอยู่แล้ว คอเต่าสีขาวมันต้องได้ใส่อยู่แล้วทุกงานบอกตรงแต่ว่าน้องอาจจะเป็นแต่งตัวเป็นแนวอันนี้เด้อเป็นแนวแบบอีสานอีสานผ้าไทย ปกติหนูจะเสื้อไซส์ไหนลูก
ผมไม่รู้ไซส์ตัวเองครับ
ไม่รู้ไซส์ตัวเอง
อีสานร่วมสมัย
อีสานร่วมสมัยใช่ เดี๋ยวซื้อไว้เลยเผื่อมันจำเป็นมันรีบมันจะไม่อันนั้นมันจะไม่ทัน ให้พ่อดูสิ ใหญ่ปะวะ เอาว่างไปก่อนเอาว่างไปอยู่ พอดีบอก ว่าจะยามเกิดนาง เอ็มด้วยนี่ หุ่นนางเอ็มได้อยู่หรอกลูก พอดีเนี่ย ที่ว่าเอสอยู่ อะไรใหญ่กันตากล้อง
อันนี้ใหญ่กว่าอันนี้ใหญ่กว่าครับ
อันนี้พอดีหนักไหมเรื่องนี้จะพอดี
อันนี้น่าจะพอดีครับ
เนาะอันนี้ใหญ่เนาะ
ครับ
ใหญ่ไปถือไว้ลูกอันนึง เสือขาว เสือขาวหนึ่งตัว รองเท้าใช่ปะ นี่เด็ก
อันนี้ห้องลองอยู่แล้วครับประมาณ28ก็ใหญ่สุด28
ครับผม 28 ใช่ไหม
เออเล็กเล็กสุด28
28ครับยอด28 28เนี่ยประมาณ30เดี๋ยวซื้อเอาเสื้อขึ้นเอาเสื้อออก แต่เงาสิ
เงาครับ
เงาเนาะ
เงา
มีบริการตัดขากางเกงอยู่ครับตัดขากางเกงได้
อ๋อ โดดนานไหมตัด
ครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมง
ครับไม่นาน
แล้วนี่ไปคืนเลย ตัวนี้สูง เล็กสุดเอสแล้ว ก็เสียดมี จบ โอเค รอแล้วถือเอาลูกรอแล้วเข็มขัดมา เท่าใช่ไหมเข็มขัด
เข็มขัดออฟฟิศ
นั่นเป็นในออฟฟิศเนาะ
ครับ
ไม่เห็นตามลูก มันรู้สึกยังไง รู้สึกไหวพระ
<laughs> รู้สึกไหวพระ
รู้สึกไหวพระ
ตอนนี้มาร้านที่สองนะครับ ได้กางเกงได้เสื้อแล้วเหลืออะไรครับ
เดี๋ยวรองเท้า
เหลือรองเท้าเข็มขัด
ซื้ออันนี้ซื้อเผื่อขึ้นไปทีได้ด้วยไงบางที
ใช่ครับ
แต่ว่าชุดพวก MV มันต้องตัดต่างหากอยู่แล้ว นี่ไงดูน้องต้องสดใส แต่จะปรับให้มันจะเป็นคนละคนเลยนะเราออกให้จำภาพนี้ไว้นะวันนี้ให้จำตอนนี้ไว้เดี๋ยวปริง อุ้ยปริง มา fitting นะครับผมกับ แปลงโฉมหันไปชุดนี้ โอเคแล้วเราจะปิดผ้าม่านแล้วเรามาเจอกันชุดต่อไปนะครับ แทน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 เกือบใส่บ่ได้พี่น้องก็เลยเอาไปขึ้นเดี๋ยวไปหาเกือบข้างหน้า ไปเสียกับอันสมไม่หันแต่ลูกหันหมุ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 นอีกหมุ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 นหมุนอะไร บอกไอ้ยังไงพี่น้องมันเป็นสื่อครับ โอเคชอบไหม โอเค แล้วก็ มันมีหลายตัวอยู่แต่ว่าให้ลองแค่นี้ก่อน มันหลายตัวอยู่ มีลายด้วยแล้วก็มีดำด้วยเอาไว้ให้ใส่ ชีวิตประจำวันสัก3ชุดกางเกงหลักกางเกงดำเสื้อ3ตัวเปลี่ยนใส่นะลูกนะ โอเค อยู่มาข้างบนลูกอยู่นั่งเถอะ พี่ หนูก็ไปดึงอันนี้ขึ้นก้อนนี่นี่เอาอันนี้อันนี้นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้ดึงก้อนเอาออกมาก่อน พอดีไหม ดึงอันนี้ขึ้น ไปได้ พอดีไหมที่บาท เป็นไรมันพับมันติดเหรอ ดึงขึ้น
ดูปลายเท้าหน่อย จับดูปลายเท้าหน่อยบอส
งัดขึ้น อ๋อ โอเค พอดีไหม ก็ดีอยู่พี่น้อง พอดีอยู่ ป๊าดเป็นสมัครสมองไง2 ถุงมาด้วยจ้า พอดีก็เอาเลยลูก เอาโลด H&M กับ Uniqlo เอาแล้วคู่นี้เลย
โอเคเนาะ
สีขาวเพราะว่าใส่กับ ชุดขาวก็ได้ชุดดำก็ได้นะฮะ